สวัสดีนะคนนะครับวันนี้ครับผมกับช่อง Master นะนะครับทุกวันนี้ผมก็จะมาดู Netflix กันนะครับ ให้ทุกคนนะครับพิมพ์ไปว่า R U N R U A Y ก็ วี พี เอ็น นะครับ เนี่ยครับ R U A Y นะครับ นี่ครับ นี่ครับเราติดตั้งมาเลยนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะครับ เป็นเรากดเปิดนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เข้าแล้วฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กด เสร็จแล้วก็กดอันกลางนะครับ เพื่ออัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ก็มีโฆษณานะครับ ก็จะขึ้นเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ ทุกคนให้เรากดอัปเดตเลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ เข้าและฝากกดติดตามกันให้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันนะครับ
แล้ว
ก็ก่อนจะกดเข้าแล้วทุกคนก็รออีกนานนะครับทุกคน ก็สามารถใช้ได้นะครับนะครับ ก็จะมีได้แค่นี้นะครับ และถ้ามีตัวไหนก็จะมาอัปเดตบอกอีกทีหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะอย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ